อย่างแรกที่เข้ามาในร้านนี้ก็คือพอเห็นชาเขียวปุ๊บ ต้องสั่งเลยอะ สำหรับชุดเขาก็ มีให้เลือก250 300แล้วก็350 บาท เราก็สั่งชุดละ350ถ้าเราไม่กินอะไรก็สามารถเลือกได้ ได้ยินไหมเนี่ยวันนี้ไม่ได้เอาไมค์มา สำหรับน้ำจิ้มเขาก็มีให้เลือก2แบบ น้ำจิ้มหมูกระทะแล้วก็ซีฟู้ดเขาบอกว่าน้ำจิ้มหมูกระทะนี่นัวมากๆสุดนัว เขามีตะเกียบแยกให้ด้วยสำหรับ ตัก อาหารสด แล้วก็ให้เรากินเนี่ย คราวนี้ลองมาชิมชาเขียวหน่อยดีกว่า สีน่ากินมากเลย เขาบอกชาใต้ อร่อย อร่อยจริง อร่อย อร่อย หมูกระทะผู้พันคณิต อันนี้ก็จะเป็นสาขานวลจันทร์นะทุกคน